ฝึก เจ้าจะมาขวางข้าทำไมจวินจงเทียนเป็นถึงนักจิตวิญญาณขั้นห้าคุณจวินนางกำลังตกอยู่ในอันตรายนะ เรื่องของเซียวจิวเอ๋อให้นางจัดการเอง นางไม่ชอบให้ใครเข้าไปยุ่ง เจ้าทำร้ายเสี่ยวเอ๋อของข้าข้าจะฆ่าเจ้า ตูม ฟุบ ฟิง นางคนไร้เดียงสา ยังเจ้าคิดจะมาต่อกรกับข้าเลย รนหาที่ตาย ตูมคุณจวิน พี่จิ๋ว จวินจิ๋วนางคนสารเลว เอ๊ะ วันนี้ข้าต้องฆ่าเจ้าแก้แค้นให้เสี่ยวเอ๋อการแต่งงานครั้งนี้จะต้องถูกยกเลิก เสร็จสิ้นพิธีไปแล้วใต้หล้ารู้กันทั่วแล้วท่านคิดจะยกเลิกก็ยกเลิกได้งั้นเหรอ ฆ่าเจ้าก่อนไง เรื่องอื่นย่อมมีวิธีแก้ไขฝึก ไม่รู้ว่าจวินจงเทียนฝึกวิชายุทธอะไร คล้ายกับระฆังทองคุ้มกายฝันแทงไม่เข้า ไม่ว่าจะวิชาอะไร <laughs> ฟิว จะต้องมีช่องโหว่ด้วยกันทั้งนั้น อา วิชาแกะสลักนอน ฝึก ฝ่ามือขาวของจวินจงเทียนจะกำแน่นทุกครั้งเมื่อถูกเข็มเงินโจมตี ไม่เคยกางออก <laughs> เช่นนี้นี่เองหาเจอแล้ว ใช่จุดอ่อนหรือไม่ก็ต้องลองดู ฟิว <laughs> รนหาที่ตายถึงที่เลยนะ เอ๊ะ ข้าจะให้เจ้าสมปรารถนา ชวนอ่องฉี ปัง ท่านแม่ ท่านแม่ทำไมท่านเพิ่งมา ราชสำนักรังแกกันมากเกินไปแล้วขยงเฟืองเทียนจียังจะกล้าแต่งงานกับลูกสาวของข้า ท่านแม่เป็นฝีมือจวินเป็นนางเป็นนางที่ทำร้ายข้า ท่านแม่ช่วยข้าด้วยข้าต้องเข้าอาสำนักข้าจะอยู่กับเฟืองเทียนฉีไม่ได้ ท่านแม่ท่านก็เห็นแล้วเฟืองเทียนฉีเป็นแค่คนพิการคนหนึ่งก็ไม่คู่ควรกับข้าสักนิด เธออยากเข้าห้าสำนักข้ายังมีวิธี ไม่เพียงทำให้เจ้าเข้าห้าสำนักยังทำให้เจ้าเป็นคนที่มีเกียรติที่สุดอีกด้วยเพียงแต่เจ้าต้องเป็นจวินจิ๋ว หมายความว่ายังไงที่ให้ข้าเป็นจวินจิ๋วนะ นางสารเลวจวินจิ๋วนั่นไม่ใช่ลูกสาวของคุณชายสาม แต่เป็นลูกของคุณชายห้าจวินหมิงเย่ หลังจากพ่อแม่นางตายฝ่าบาทก็มอบนางให้กับพวกเรา เสวียเอ๋อเจ้ารู้หรือไม่ต่อให้จวินเมืองเย่ตายไป สมบัติที่เขาทิ้งไว้ให้จวินจิ๋วนั้นมากมายมหาศาล สมบัติเหล่านั้นทั้งอาณาจักรเทียนจงก็หาไม่ได้ ยินจิตวิญญาณขั้นห้าที่แม่ให้เจ้าไปก็แค่เป็นหนึ่งในสมบัติที่ไร้ค่าที่สุด ท่านแม่ท่านพูดจริงเหรอ แน่นอนทุกปีจะมีจดหมายฉบับหนึ่งส่งมาถามถึงความเป็นอยู่ของนาง ถึงจวินมิงเย่จะตายไปแล้วแต่คนที่ทำเรื่องพวกนี้ก็คือคนที่จงรักภักดีต่อเขากองทัพรัตติกาล กองทัพรัตติกาลก็อยู่ใต้บังคับบัญชาจวินมิงเย่มาก่อนเป็นกองทัพที่เป็นกองกำลังที่ศัตรูทั้งสิบอาณาจักรหวาดกลัวที่สุด หลังจากที่จวินมิงเย่ตายกองทัพรัตติกาลก็หายสาบสูญหลายปีมานี้อาณาจักรเทียนจงพยายามสืบหาแต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆเสี่ยวเอ๋อที่ผ่านมากองทัพรัตติกาลไม่เคยพบจวินจิ๋วมาก่อน เพียงเจ้าได้พบกองทัพรัตติกาลเจ้าไม่เพียงจะได้รับสมบัติของจวินมิงเย่แต่เจ้ายังได้เข้าอาสำนักอีกด้วยนะ ท่านแม่จะให้ลูกแทนที่จวินจิ๋วเหรอ พวกเขาไม่เคยพบนางมาก่อนอีกทั้งภายนอกนางเป็นลูกของคุณชายสามกองทัพรัตติกาลไม่สงสัยตัวตนของเจ้าแน่นอน ดังนั้นเจ้าจงรีบกลับไปที่สำนักเทียนจง ไล่กองทัพรัตติกาลมาหาเจ้าเวลานั้นตระกูลของเราก็จะพังงาขึ้นมาอีกครั้ง ทำไมยังต้องกลับสำนักเทียนจงอีกล่ะ ไม่กลับไปหรือเจ้ายังอยากอยู่ที่จวนเทียนจีนี่อีกเพื่อเจอหน้าเฟิงเทียนจีทุกวันกลับสำนักเทียนจงร้อยกองทัพรัตติกาลมารับเจ้าเป็นนายน้อยเสี่ยวเอ๋อเช่นนี้ แรงต้องกลัวจวินจิวอีกเหรอ มีป้ายคำสั่งเจ้าก็คือลูกสาวของจวินหมิงเย่เสี่ยวเอ๋อเจ้าอย่าได้ทำให้แม่และพ่อของเจ้าต้องผิดหวัง ท่านแม่วางใจเถอะค่ะ คิดไม่ถึงว่าพ่อของจวินจะทิ้งสมบัติเช่นกองทัพรัตติกาลไว้ให้ แต่จากนี้ต่อไปพวกมันจะเป็นของข้า คำสั่งแรกของทัพรัตติกาลที่ได้รับคือข้าจวินจิ๋ว แบบนี้ถึงจะไม่มีใครเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของข้าได้ข้าก็จะเป็นลูกสาวของจวินมิงเย่อย่างสมบูรณ์ จากนั้นหนึ่งชั่วยาม จวนจวิน ไม่เป็นไปไม่ได้ อา ฟุบ ครึ่งชั่วยามก่อน บัง เออ เจ้าตายแน่จวินจิ๋ว ใช่เหรอ อะ อะไร อะไรกัน ฟุบ อา คุณจวิน <laughs> พี่จวินท่านเป็นยังไงบ้าง ข้าไม่เป็นอะไรไม่ต้องกังวล ท่านได้รับบาดเจ็บทำยังไงดีต้องโทษข้าปกป้องคุณจวินไม่ดี ฟุบ เสี่ยวจิวเอ๋อเจ้าได้รับบาดเจ็บอย่าขยับนะ เอ๊ะ เรียบร้อยแล้ว ร้ายกาจนี่วิชาแพทย์อะไรกันเนี่ย พลังพิเศษของข้านะ พลังพิเศษช่างน่าสนใจไว้มีเวลาข้าค่อยถามมาหูเย่ ดีเลยตอนนี้ลงมือกวาดล้างตระกูลจวินได้แล้ว ตระกูลยุนใช้กำลังล้อมตระกูลจวินไว้จากการกวาดล้างตระกูลที่นองเลือดและโหดร้ายได้เริ่มขึ้น องค์จักรพรรดิได้รับข่าวจากพระเจ้าหลวงมีรับสั่งให้ทหารคุ้มกันตามถนนต่างๆเพื่อไม่ให้ราษฎรได้รับความเดือดร้อนทำให้เข้าไปยุ่งกับสงครามระหว่างตระกูลครั้งนี้ ไม่เพียงแค่ในเมืองหลวงขณะเดียวกันกองกำลังภายนอกเมืองตระกูลจวินก็ถูกกวาดล้างจนหมดสิ้นอย่างรวดเร็วจนอยากจะเชื่อได้ กำจัดพวกรกตาออกไปได้แล้วหนึ่ง คุณจวิน แย่แล้วซางกวนยี่หลงนางใช้ทางลับหนีออกจากนอกเมืองไปแล้ว ซางกวนยี่หลงเหรอ ซางกวนยี่หลงต้องตายข้าจะไปตามนางเอง ยะ ป่าไผ่นอกเมือง คิดไม่ถึงจริงๆว่าจวินจิ๋วจะก่อกบฏยะ ไม่เพียงบุกฆ่าโดยไม่ทันตั้งรับในเวลาเดียวกันยังให้ตระกูลยุนลงมืออีกด้วยตระกูลจวินถูกทำลายเพียงชั่วพริบตาข้าแค้นนะ ตอนนี้ต้องหาที่ซ่อนตัวเพื่อรักษาชีวิตไว้ก่อน ร้อยเสี่ยวเอ๋อติดต่อกับกองทัพรัตติกาลได้ก่อนจวินจิ๋วนางสารเลวนั่นตระกูลยุนและราชสำนักข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไว้สักคนเดียว อะ <coughs> จวินจิ๋ว เพี้ย อะ <coughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยข้าด้วย มีคน ช่วยด้วยช่วยข้าด้วยมีคนตามข้าข้า ขอแค่พวกท่านช่วยข้าข้าตอบแทนให้เจ้าอย่างงามขอร้องละขอร้องพวกท่านละช่วยข้าด้วย หึ ที่ห้อยอยู่ที่เอวคนพวกนี้ก็คือ สำนักกระบี่นี่ ช่วยข้าด้วยข้าเป็นหูหยินตระกูลจวิน หากพวกท่านช่วยข้าข้าจะมอบของล้ำค่ามากมายเพื่อเป็นค่าตอบแทนแก่พวกท่านช่วยข้าด้วย ใส่หัวไปให้ไกล พวกอะ ตระกูลจวินเจ้าเป็นท่านใดในตระกูลจวิน ข้าคือหูหยินตระกูลจวินแห่งอาณาจักรเจียนจงช่วยข้าด้วย เอ๊ะฟุบ ทำไม เอ่อ คนตระกูลจวินสมควรตายจวินยุนเสียเป็นคนฆ่ารวยอย่างถึงอย่างตามฆ่าศิษย์พี่ยาเออ ไม่รู้ว่านางมีความเกี่ยวข้องอะไรกับผู้หญิงตระกูลจวินนี่ แม่นางข้าน้อยซูเหิงเป็นศิษย์สำนักกระบี่ส่วนนี่ศิษย์น้องของข้าชิวหยุนหยุน ท่านก็ตามข้าอูหยินตระกูลจวินเช่นกันสินะพวกข้ามีแค้นกับตระกูลจวินที่ฆ่าศิษย์น้องของข้าพวกจะได้ถือสาที่ข้าชิงลงมือก่อน ศิษย์พี่ท่านไปอธิบายให้นางฟังทำไมกัน ฟุบ ฟุบอา อา ยีบ้าเจ้ากล้าทำกระโปรงข้าเปื้อนเหรอ ข้าจะฆ่าเจ้า ฟุบ พวก โอ๊ย ศิษย์น้องเจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม ท่านเป็นใคร การเคลื่อนไหวของนางไวมาก ชึบ อาณาจักรเจียนจงไม่ใช่ที่พวกเจ้าจะมาโอหังได้ ไปซะ นางมีไอสังหารที่รุนแรงมาก นางสารเลวข้าพูดจาอย่างนี้กับคนสำนักกระบี่ ข้าไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ข้าต้องฆ่าเจ้าให้ได้ พอแล้วศิษย์น้องเจ้าสงบสติอารมณ์หน่อย ข้าเพิ่งฆ่าอูหยินตระกูลจวินตระกูลจวินเป็นหนึ่งในสองตระกูลใหญ่ของอาณาจักรเจียนจงไม่ใช่เหรอ ทำไมอูหยินของตระกูลกลับถูกตามฆ่าจนหนีมาถึงที่นี่ได้ล่ะ ที่นี่อยู่ในเขตของอาณาจักรเจียนจงเราไปดูสถานการณ์ในเมืองหลวงก่อนค่อยว่ากัน ดีไปทำภารกิจที่สำนักสั่งก่อน จวนจวิน คริง ตระกูลจวิน ได้ถูกทำลายไปแล้ว หรือเป็นนางที่ทำลายตระกูลจวินนางเป็นใครกันแน่นะ หลายเดือนหลังจากนั้นสำนักเทียนจงได้รับข่าวว่าทูตจากห้าสำนักมาถึงสำนักเทียนจงในวันพรุ่งนี้ ในขณะเดียวกันณสถานที่แห่งหนึ่ง ผู้นำกองทัพหรือรัตติการซาง ท่านคือบุตรสาวของแม่ทัพจริงเหรอ ไม่ผิดป้ายคำสั่งนี้พิสูจน์ความจริงได้ไม่ใช่เหรอ ข้าน้อยเหอซางเป็นหนึ่งในห้าผู้นำของกองทัพรัตติการนายน้อยเรียกข้าเหล่าเขาก็พอ ท่านรีบร้อนมาหาข้ามีเรื่องอันใดให้ข้ารับใช้ ข้าต้องการเป็นศิษย์ของห้าสำนัก อีกอย่าง ข้าต้องการฆ่าจวินจิ๋ว พวกเขาก็คือทูตจากห้าสำนักที่มาในครั้งนี้ ข้าจะแนะนำให้เจ้ารู้จักนะ ชายหญิงที่สวมชุดสีเหลืองก็คือคนของสำนักกระบี่ สำนักกระบี่พวกเสแสร้งนั้นเป็นไปได้อย่างมากก็แค่นักเลงกระบี่ หลังจากเข้าว่าสำนักหากพบเห็นใครสะพายกระบี่ที่หลังคนนั้นต้องเป็นคนของสำนักกระบี่แน่นอน อืม ชายข้างๆนั่นใครเหรอ ด้านข้างสำนักยานะ ศิษย์สำนักยาจะสวมใส่ชุดโบราณตามแบบแผน ศิษย์สำนักยาที่มาในครั้งนี้ไม่ใช่ศิษย์ธรรมดาทั่วไปเขาชื่ออู่ซางเป็นศิษย์ผู้สืบทอดตำแหน่งเจ้าสำนักคนต่อไป จีน่าแปลกเขาแค่การคัดเลือกศิษย์อู่ซางมาทำไม เจ้ารู้จักเขาเหรอ เคยเจอกันนะเป็นเขาไม่ผิดแน่ อ่ะ เจ้า เจ้าวินจิ๋ว <laughs> ข้าแค่พบเขาโดยบังเอิญครั้งเดียวเอง <laughs> เจ้าก็รู้ว่าข้ามาจากอาณาจักรอื่นนะ จะว่าไปพวกเรายังไม่รู้เลยว่าเจ้ามาจากอาณาจักรไหน ข้าเหรอข้ามาจากอาณาจักรคงต้องอ่ะ <laughs>